ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nine Street Channel นะครับกับผมกล้าวนะครับ หาทำมันไปเรื่อยวันนี้นะครับ เป็น Street RC นะฮะ เป็นเรื่องของหาง low bed นะครับสามคานที่ไปรับมาเมื่อตอนคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของประกอบนะครับ ตั้งแต่ทำสีไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงขั้นตอนสุดท้ายนะฮะผมก็จะมาลงรายละเอียดให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็ยังไงก็ ฝาก ติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมขั้นตอนแรก ทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไป ดูเลยครับ ของ LESU นะครับ รอบนี้ก็ จะเป็นของ LESU เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมี สิ่งที่เอ่อผมจะบอกนิดนึงว่าสิ่งที่ไม่ได้มีมาให้นะฮะในในนี้นะ ไม่ได้มีมาให้ในนี้นะครับ เปิดเลยแล้วกัน อันนี้คือคู่มือนะครับ เท้าช้าง อันนี้คือมีมาให้นะครับ ที่ไม่ได้มีมาให้เลยแน่ๆเลยคือ receiver นะครับ ตัวนี้ที่ผม ได้รีวิวเรื่องของรีโมทคอนโทรลไปเมื่อตอนคลิปก่อนนู้นนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ชุดไฟนะครับ นะฮะชุดไฟพร้อมเสียงสัญญาณถอยหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ LESU เลยเช่นกันนะฮะ ซึ่งอันนี้เนี่ย ผมสั่งมาตั้งหากนะ ผมสั่งมาตั้งหากไม่ได้มาในกล่องนะครับ ไม่ได้แถมมาให้นะครับ อันนี้ต้องบอกกันไว้ก่อน ทีนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มมาแยกอุปกรณ์ในพวกที่เป็น โลหะนะครับ ในขั้นตอนแรกทั้งหมด เพื่อที่ดำเนินการไปลงสีนะครับพ่นสีพื้นก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่คือตัวมันนะครับ ตัวของเจ้า low bed แชสซีคาน กาดกันข้าง ที่แบบกางออกมาด้านข้างครับ เพื่อให้ ตัวตีนตะขาบหรือ การบรรทุกที่ได้กว้างมากขึ้นนะครับ แต่ว่าเพียงเล็กน้อย ครับและในส่วนของ กระบอกไฮดรอลิกนะครับ ผมจะทำเป็น สีดำนะฮะ สีดำเนี่ยด้วยเหตุผลที่ว่าหนึ่งมันมันตัดกับตัวสีของตัวรถนะฮะ แล้วก็อีกอย่างนึงคือมันทำง่าย <laughs> ก็เริ่มจาก ต้องแกะออกมานะฮะ แล้วก็ทำการบังบางส่วนก่อน เพื่อไม่ให้ สีเนี่ยเข้าไปทำการอุดกั้นหรือว่า อุดกั้นระบบทางเดินน้ำมันไฮดรอลิกนะฮะ เริ่มแรกเลยนะครับก็คือการนำกระบอกนะครับ ดึงแกนออกมาให้ได้ประมาณนี้นะ ยังดึงได้อยู่ แล้วก็อาจจะมีความแน่นไปบ้างก็ต้องค่อยๆดึงออกมานะฮะ แบบนี้ นะครับ แกนดึงออกมาในลักษณะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ ผมจะใช้ ท่อหดนะครับ เพื่อดำเนินการมาครอบตัวแกนตรงนี้ไว้ เพื่อไม่ให้ ส่วนของสีนะฮะไป ทำ อันตรายหรือไปไปเกาะกับตัวแกนของไฮดรอลิกกระบอกไฮดรอลิกนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไฟแช็กครับลน นะฮะก็จะเป็น แบบนี้นะครับเพื่อส่วนตรงปลายเนี่ยผมก็จะพ่นสีเหมือนกันนะฮะพ่นให้เหมือนกัน ครับแล้วก็ในส่วนของแกนเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะก็จะดึงออกมาให้ได้ ตามขีดของมันมันจะมีมันจะมีขีดอยู่นะครับมีขีดปลายกระบอกบอกอยู่แล้วนะครับแกนมันนะฮะ ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ตัวนี้ฮะ สำคัญเลยนะต้องไม่ให้น้ำมันไอ้ต้องไม่ให้สีเข้าไปนะฮะ ผมจะทำการเอา เบอร์ที่เล็กลงไปอีกนะครับ แบบนี้นะครับ อุดไว้ เห็นไหมครับ สองอันทำเหมือนกันครับ ครับก็จะ ประมาณนี้นะฮะ นี่คือหุ้มไปแล้วนะครับ สองอันเหมือนกันนะฮะ ทีนี้ บริเวณที่ผมจะปิดอีกทีหนึ่งคือจะเป็นส่วนสีดำตรงนี้ เนี่ยครับส่วนสีดำที่เป็นตรงนี้นะครับ เพื่ออะไรรู้ไหมฮะเพื่อที่จะ ผมจะไม่แกะไอไอไอตัวปลั๊กตัวนี้ออกนะผมจะเอา เทปอ่า marking tape เนี้ยปิดบริเวณนี้ไว้นะครับเพื่อแล้วก็เหลือตัวปลั๊กตัวนี้ไว้นะเพื่อที่จะให้สีดำมันกลืนลงไปนะครับ ทีนี้เนี่ย ผมต้องการที่จะบังตรงนี้แล้วก็จุดที่เป็น หุ้มแกนกระบอกตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาปิดตรงนี้กัน ผมจะใช้ผมจะใช้ marking tape ตัวนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สองอัน สองกระบอกนะครับ ทีนี้เราก็จะไป พ่นสีกัน ครับ และนี่ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของกระบอกไฮดรอลิกนะฮะ เดี๋ยวทีนี้ก็เราจะเริ่มมา ผมก็จะเริ่มแกะ ในส่วนที่เราหุ้มไว้ในตอนแรกนะครับ เรียบร้อยครับ นี่คือที่เราได้ ทำสีไปนะครับ ในเรื่องของกระบอกไฮดรอลิกนะครับ จบใน ทีเดียวเลยนะฮะ อันนี้ก็ผมก็จะหดกลับเข้าไปเหมือนเดิม ให้สนิทนะ อันนี้เหมือนกัน เดี๋ยวนะ ปลายกระบอกมัน โอเค เรียบร้อยฮะ ก็ทีนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ ส่วนของตัวรถที่ต้องทำสีที่เหลือนะครับ ส่วนไอ้ตัวปลั๊กตัวเนี้ย คือผมจะอุดไว้ก่อนนะฮะ จนกว่าเราจะใส่สายไฮดรอลิก ก็เดี๋ยวเราจะไปดูการลงสีจริงของตัวเทรลเลอร์อีกทีครับ ครับ แล้วนี่ก็จะเป็น สีรองพื้นนะครับ ที่เป็นสีเทานะ ที่ผมลงไว้ ก่อนหน้านั้น ระหว่างที่ไปทำกระบอกไฮดรอลิก นั่นคือรอให้เขาแห้งนะครับ พอแห้งเสร็จแล้วเนี่ย เราจะมาดำเนินการลงสีจริงกันอีกทีครับผม และนี่ก็เป็นขั้นตอนการลงสีจริงนะครับ ก็สีที่ผมเลือกก็จะเป็นสีเหลืองนะฮะ สีเหลืองอีกแล้ว <laughs> ครับ แล้วก็เริ่มลงมือกันได้เลยครับผม ครับแล้วนี่ก็เป็นชั้นแรกนะครับ สีจริงชั้นแรก ที่รอระหว่างแห้งนะครับ ก่อนที่ผมจะดำเนินการกลับแชสซี หลักแล้วมาพ่นอีกด้านหนึ่งเท่ากับเป็นการพ่นรอบสองอีกทีหนึ่งครับ ในส่วนของสะพานท้ายนะครับ ผมก็จะใช้เป็นสีส้มนะครับ เพื่อที่มันสะดุดตานะ ครับก็มาในส่วนของ decal นะครับ หรือสติกเกอร์น้ำที่จะมาทำลวดลายบน หาง low bed คันนี้นะฮะ ก็จะเป็นในลักษณะของตัว แฟบข้างครับ ที่จะเป็นลายอยู่ตรงบริเวณเท้าช้างนะครับ ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ก็จะเป็น ลายนี้นะฮะ ซ้ายขวานะครับ ผมก็จะทำเหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็จะแปะไว้ตรงด้านหลังตรงที่เป็นสะพานขึ้นลงนะครับ ก็จะเป็นอ่าแบบเดียวกันฮะ เป็นงี้มันเป็นลายแบบเดียวกันนะครับ ด้านหน้ากับด้านหลัง ก็ แช่น้ำเลยครับ เมื่อเราแช่น้ำแล้วนะ มันก็จะ นิ่มๆย้วยๆหน่อย แต่ว่าตัว สติกเกอร์น้ำก็สามารถที่จะขยับเขยื้อนได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจับ mark เลยฮะ แต่ก่อนก่อนจะจับ mark ผมแนะนำให้เอาน้ำลูบๆไปนิดนึงนะครับ เพื่อเวลาที่มันไม่ตรงตำแหน่งแล้วเราจะสามารถที่จะเลื่อนมันได้นะฮะ พอแปะลงไปแล้วค่อยๆไล่เอาน้ำออกนะครับ รีดเอาน้ำออก อ่ะ ก็ จะได้ประมาณนี้นะครับ แต่เดี๋ยวแค่นี้ไม่พอนะ เดี๋ยวผมจะต้องไปดำเนินการ seal coat ก็คือ นำแลกเกอร์เนี่ยพ่นปิดทับไปอีกทีนึงครับ เพื่อให้ อยู่กับตัวเหล็กเนี่ยก็คือสามารถที่จะ ยึดติดแบบถาวรได้เลยนะฮะ ฝั่งซ้ายขวาผมเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของด้านหลังนะครับ การติดลักษณะเหมือนกันเลยฮะ ครับเมื่อเรา coating เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คือใช้แลกเกอร์นะฮะพ่นเคลือบลงไปนะครับ มันก็จะเงาเงาแบบนี้นะฮะ คือเริ่มแรกเริ่มจากการพ่นแบบบางๆไปก่อนนะครับ เพื่อให้ให้ตัวแลกเกอร์เนี่ยซึมเข้าไปใน decal นะครับ แล้วมันจะไปจับกับตัวแผ่นพื้นเหล็กข้างหลังนี้นะฮะ ต้องใจเย็นๆนะครับ ขั้นตอนนี้พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอหมาดแล้วนะครับ ก็ดูว่ามีส่วนไหนที่เป็นฟองอากาศไหม แต่ว่าฟองอากาศเราต้องไล่ตั้งแต่ตอนที่เราติดน้ำแล้วนะ พอไล่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราถึงจะเริ่มดำเนินการลงแลกเกอร์แบบบางนะครับ จากนั้นแล้วเราค่อยสาดหนาเลย ก็คือจะได้เงาแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำ ในส่วนของ ตัวหางแล้วก็ลายอื่นๆต่อไปนะครับ ในส่วนของสะพาน สะพานขึ้นลงก็ต้องติดด้วยนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของสะพานท้ายนะครับ สะพานท้ายก็จะมี แถบสติกเกอร์สะท้อนแสงนะฮะ ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมได้ mark กับท่อนเล็กไว้แล้วนะครับ ให้อยู่ประมาณนี้นะ ผมก็จะดำเนินการ แปะลงไปนะครับ อย่างนี้เลย ในกรณีที่เราไม่ไม่พอใจนะครับ เราก็เลื่อนได้นะ ในกรณีที่ยังไม่แห้งนะ สติกเกอร์ไอ้ น้ำต้องยังไม่แห้งนะครับ มันจะอยู่ในรูปแบบประมาณนี้นะ นี่คืออีกแผ่นหนึ่งที่ที่ติดไปแล้วนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็ลูดเอาน้ำออกนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ จะมีผลตอนที่เราไปเคลือบแลกเกอร์นะครับ แล้วมันจะมีฟองอากาศ เพราะฉะนั้น เราต้องลูดเอาน้ำออกให้เกลี้ยงเลยฮะ ครับสองข้างเหมือนกันฮะ ครับในส่วนของการลงสีวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในตอนนี้นะฮะ ก็ได้เริ่มทำลายดีคอนะครับ แล้วก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของสีกระบอกไฮดรอลิกนะครับ ซึ่งเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีสะพานนะฮะ แล้วก็ตัวของหางเองนะฮะ แล้วก็ลายดีคอนะครับ ที่ที่เห็นอยู่นะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แม้กระทั่งนี่อันนี้คือท้ายท้ายรถนะครับ ท้ายหาง ก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะครับ ก็รอติดตามดูได้เลยครับ